สวัสดีค่ะวันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะโฆษกรัฐบาลแถลงการมติคอรมอัปเดตโครงการต่างๆของรัฐบาลค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ วันนี้นคณะโฆษกประจําสํานักนายกรัฐมนตรีก็มาถแถลงมติคอรมอรปกตินะครับในส่วนแรกนะครับเป็นข้อสั่งการของและก็คํปรารุของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องแรกนะครับท่านนายกรยงานถึงการลงพื้นที่คลององอ่างนะครับเป็นการติดตามการดําเนินงานความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะต้องการเร่งสร้างการรับรู้ การแก้ปัญหาการระบายน้ําสู่คลองซึ่งชาวบ้านชุมชนสะท้อนมาว่าถ้าระบายน้ําได้ดีลดปัญหายุงรวมทั้งการระบายน้ําทิ้งช่วยกันลดขยะไขมันอุปสรรคสาคัญของการระบายน้านะครับนายกขอชื่นชมการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองสวยน้ําใสนะครับมีความก้าวหน้าเน้นหน่วยงานส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินของประเทศยืนยันไม่ใช่การหาเสียง เรื่องต่อไปนะครับนายกเร่งแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรนะครับลดผลกระทบต่อกลุ่มทุกกลุ่มทั้งเกษตรกรผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ประกอบการโดยกำชับให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันหาข้อยุติเพื่อคลี่คลายปัญหาโดยเร็วแม้ว่าราคาสินค้าบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับได้มีการสั่งการให้กระทรวงต่างประเทศได้หารือกับประเทศจีนในการปรับรูปแบบการทํางานประสานความร่วมมือลดขั้นตอนการส่งผลไม้ไปจีนนะครับส่วนเรื่องปุ๋ยและอาหารสัตว์นั้นนะครับมีส่วนสําคัญ2ออย่างก็คือราคาและปริมาณสินค้าต้องไม่ขาดตลาดและราคาไม่สูงขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตปรับราคาในสินค้าควบคุมทั้ง18หมวดน,นะครับเรื่องต่อไปนะครับ ท่านนายกย้ำเทศการสงกรานนะครับเน้นการสวมหน้ากากการตรวจ a อ k และการฉีดวัคซีนช่วยลดความบุนแรงพร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝากความดูแลความเรียบร้อยอำนวยความะสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนย้ำถึงความปลอดภัยของการเดินทางแนละสุขภาพระมัดระวังการรวมกลุ่มเฝ้าระวังเตรียมมาตรการรับมือประชาชนจะต้องดูแลตนเองให้ดีที่สุด โดยคาดว่าหลังสงกรานนะครับจะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อาจจะสูงขึ้นวันนี้ได้มอบหมายกับกรทรวงให้กับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับร่วมกันส่งเสริมเทศกาลสืบสารสืบสารความเป็นไทยนะครับแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับเรื่องต่อไปนะครับสานการชายแดนใต้ท่านนายกสั่งการให้บูรณาการทํางานในพื้นที่ชายแดนใต้ทั้งงบประมาณและ การปฏิบัติงานให้ทุกหน่วยทำงานร่วมกันเรื่องสุดท้ายข่าวลือเรื่องเฟคดิวนะครับท่านนายกอขอให้สร้างความระหนับสร้างความซึ่งเฟคนิวเนี่ยได้สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและเกิดเกิดขึ้นบ่อยนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงได้มีการชี้แจงชี้แจงและก็ตอบโต้ในข้อเท็จจริงให้ทันสถานการณ์นะครับ ไปดูในส่วนของมติคอรมที่สำคัญนะครับเรื่องแรกนะครับครําเตียนชอบโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทยนะครับระยะที่2ตั้งแต่ปี2 5 6 5ถึง2 5 7 0นะครับภายใต้กรอบก็ประมาณทั้งสิ้น56,840ล้านบาทนะครับเพื่อเพิ่มผลิตแพทย์จำนวน13,318คน เน้นการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้ชุมชนเป็นฐานการผลิตโดยตั้งเป้าหมายอาจาแพทย์ต่อประชากรในภาพรวม1ต่อ1,200คนภายในปี2,576ตทั้งนี้ในส่วนของงบประมาณ5 6 8 4 0ล้านบาทนั้นนะครับแบ่งเป็นงบดำเนินการในการผลิตปันดิต3 0 0แสนบาทต่อคนต่อปีหรือ1,8ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน 2, 3 9 0 0 72.40ล้านบาทและงบลงทุนเพื่อสนับสนุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานการจัดการเรียนการสอนทางด้านการแพทย์ในอัตรา2ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน26,636ล้านบาทเน้นการรับนักศึกษาจำนวน3กลุ่มนะครับได้แก่1กลุ่มลดความเหลื่อมล้ำโดยรับนักศึกษาที่สำเร็จมัธยมชั้นม .6 ในพื้นที่ชายขอบพื้นที่ขาดแคลน หรือนักเรียนที่มีภูมิลำเนาไม่อยู่ในไม่อยู่ในเขตอำเภอเมือง2กลุ่มสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขา้าราชการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสายวิทยาศาสตร์สุขภาพและ3กลุ่มแพทย์เพื่อชุมชนเป็นนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นม .6 ตามหลักเกณฑ์การรับเดิมของโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มระยะที่1ตามมติกรมเมื่อวันที่26มีนาคม2562นะครับ <st> เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์และการกระจายแพทย์ตลอดจนขยายศักยภาพการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขส่งเสริมไทยเป็น m e i i c l l u b นะครับเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็หารายได้ให้กับประเทศนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตจาเงินสมทบกองทุนประกันสังคมช่วยลดภาระค่าครองเชีพและก็ต้นทุนการผลิตนะครับโดยการลดอัตจาเงินสมทบที่นายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม3เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม2565นะครับ กรณีนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนต,ตามมาตราสามสิบสามจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเหลือฝ่ายละร้อยละหนึ่งจากเดิมร้อยละห้ากรณีผู้ประกันตนต,ตามมาตราสามสิบเก้าจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนจากเดิมร้อยละเก้านะครับเหลือร้อยละหนึ่งจุดเก้าหรือจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับการลดอาาัตราเงินสมทบของทั้งสองมาตรานะครับในสามงวดนี้จะส่งผลให้กองทุน ประกันสังคมจัดเก็บเงินสมทบลดลงเหลือประมาณสา0 2 3ืี่พันยี่สิบสาล้านบาทนะครับแบ่งเป็นผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบลดลงเหลือเป็นเงิน1 8 0 8 5มแดิ้าล้านบาทและนายจ้างจ่ายเงินสมทบลดลงเป็นจำนวนหนึ่งห้าสล้านบาท ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ประกันตนนะครับทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ1,000ถึง1,800บาทต่อคนนะครับขณะเดียวกันนายจ้างก็มีสภาพคล่องมากขึ้นด้วยนะครับต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมให้ใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะที่ผ่านมา นายรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้เป็นจำนวนร้อยละ25ของรายจ่ายที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพจากผู้ผลิตนะคะที่ทางทางการได้กำหนดและได้รับได้รับ การรับรองผลิตภัณฑ์จากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมซึ่งมาตรการนี้ก็ได้ประกาศใช้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าจะสิ้นสุดลงวันที่31ธันวาคม2564ดังนั้นเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการใช้พลาสติกชีวภาพได้ต่อไปนะคะครอรมก็เห็นชอบที่จะขยายระยะเวลามาตรการทางภาษีตรงนี้ต่อไปให้ถึงวันที่31ธันวาคม2567ค่ะ ซึ่งการยกเว้นการเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ภาครัฐเนี่ยสูญเสียไรายได้ในช่วงปี2,565ถึง2,567ประมาณปีละ673ล้านบาทแต่ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมการใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะแล้วก็จะได้เป็นการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ต้องการจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า Biohub of ASEAN ค่ะเรื่องที่สค่ะเป็นเรื่องของการ แก้ไขพระราชะบัญญัติการไฟฟ้านครหลวงพศ2501นะคะซึ่งพรบรฉบับนี้เนี่ยได้ออกมาเป็นเวลาน,านานแล้วและสาระไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อเป็นการเพิ่มบทบาทให้กับการไฟฟ้านครหลวงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านพลังงานณนะปัจจุบันนี้คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้มีการแก้ไขพระราชะบัญญัติการไฟฟ้านครหลวงค่ะสาระนะคะหลักๆ ก็คือ 1. เป็นการเพิ่มวัตถุประสงค์ของการไฟฟ้านะครหลวงค่ะคือให้มีอำนาจผลิตพลังงานไฟฟ้าได้จากเดิมที่ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะโดยให้เป็นการผลิตไฟฟ้าณนะจุดใช้งานของผู้ใช้ไฟฟ้าหรือระบบไฟฟ้าณนะบริเวณพื้นที่เฉพาะเจาะจงเช่นพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานทดแทนค่ะ ให้มีอำนาจจัดส่งและประกอบกิจการระบบจำหน่ายไฟฟ้าได้จากเดิมเนี่ยใช้คําว่าระบบการส่งพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานปี2550ส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็อย่างเช่นนะคะกำหนดให้การไฟฟ้านครหลวงมีอำนาจดาเนินการตามวัตถุประสงค์ได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศค่ะ มีการแก้ไขเพิ่มเติมวงเงินการกู้ยืมเงินนะคะที่การไฟฟ้านครหลวงจะเดิมกําหนดไว้ว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนการดําเนินการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนจากเดิมที่กําหนดไว้ที่คราวละ40ล้านบาทในครั้งนี้ก็มีการแก้ไขปรับเป็นจำนวนเงินเกินคราวละ100ล้านบาท ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะเพื่อดําเนินการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวอันนี้แห่งนี้จะเป็นแห่งที่5นะคะที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยนะคะแล้วก็บริคัมไซของประเทศลาวค่ะสําหรับโครงการก่อสร้างมิตรภาพไทยลาวนี้นะคะจะดําเนินโดยการโดยกรมทางหลวง ซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการจ้างบริษัทวิศวะที่ปรึกษาควบคุมงานและบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างได้ลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะการดำเนินการโครงการดังกล่าวจำเป็นที่จะต้องเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะ mm hmm. เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรยานพาหนะเครื่องจักร ซึ่งจุดผ่านแดนชั่วคราวนี้นะคะจะตั้งอยู่ระหว่างบ้านดอนยมตำบลไคสีอำเภอเมืองบึงการจังหวัดบึงการประเทศไทยกับบ้าน้วยกล้วย,วยอุดมเมืองปากซันแขวนบริคัมไซส,สปปลาวนะคะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีนะคะยังได้มอบหมายให้กระทรวงคมานาคมซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบโครงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดําเนินการจัดทําเงื่อนไขข้อกําหนดการควบคุมดูแลเพื่อไม่ให้มีผลกระทบในด้านต่างๆทงในเรื่องความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของเศร,รษฐกิจนะคะทั้งนี้นะคะเมื่อมันรู้วัตถุประสองค์ในการก่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้มีการปิดด่านชั่วคราวนี้ทันทีค่ะ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นี้จะเป็นการช่วยพัฒนาเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมระหว่างไทยกับลาวนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนส่งสินค้ารองรับปริมาณการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวอีหน่อยถ้าเราไปเที่ยวท่ามือการเราก็สามารถข้ามไปเที่ยวลาวได้อีกด้วยนะคะเรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพจังหวัดระยองซึ่งมีระยะแผนงานทั้งสิ้น4ปีนะคะจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ2,565ถึง2,568อกบรอบวงเงินงบประมาณนะคะ3,561ล้านบาทที่ตั้งของหัวงานโครงการจะอยู่ที่เขตหมู่ที่4บ้านสีรมันตําบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ โครงการนี้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะจากภัยแล้งในการขาดแคลนน้าเพื่อการอุปโภคบริปโภคและก็จะยังเป็นการเก็บแหล่งน้ําต้นทุนที่จะมีที่เพื่อรองรับปริมาณน้ําฝนถ้าเกิดช่วงไหนมีฝนตกหนักนะคะโครงการนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การจัดการน้ําของ e e อีด้วยโครงการนี้นะคะจะสามารถกักเก็บน้ําในช่วงฤด,ดูฝนได้ประมาณ40ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมในการในช่วงในเขตของอำเภอชะเมาจังหวัดระยองนะคะแล้วก็จะเป็นการช่วยบรรเทาภาระน้ําหลากในช่วงฤดูน้ําของอำเภอแกลงจังหวัดระยองอีกทางก็ยังจะเป็นแหล่งขยายเพาะพันธุ์ปลาและก็สัตว์น้าชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องแต่งตั้งค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติอนุมัติแต่งตั้งดังนี้ค่ะมีการแต่งตั้งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิของกระทรวงสาธารณสุขสองรายนะคะก็คือนางสาวทัศนี กิจอานวยพงและเรืออากาศเอกหญิงบุษบานเชื้ออินมีการแต่งตั้งนายวิรัตทัศริงคาสกุลนะคะดำรงตําแหน่งที่ปรึกษาด้านการลงทุนในสํานักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนค่ะนางสุพรรณวสาโชติชาญถังนะคะดำรงตําแหน่งอธิบดีกรมสนธิสัญญากฎหมายนายกิติศักดิ์อักษรวงค์ค่ะดารงตําแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นายสันติเจริญพรพัฒนาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบลาแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์การค้ังสินค้าอีกเจ็ดรายค่ะเดี๋ยวจะส่งรายชื่อให้ค่ะขอบคุณค่ะครับไม่ทราบวา่ามีอะไรจะสอบถามคงไม่มีนะเพราะว่าวันนี้ก็คงมาก,กันน้อยขอบคุณพี่น้องชุมชนมากนะครับสวัสดีครับจบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับข่าวโคศกรัฐตรีแถลงการมติคอรมอที่เรานำมาฝากกัน ทุกทท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ